สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
รูปปั้นของผู้พันแซนเดอร์ผู้ก่อตั้งร้านไก่ทอด Kentucky Fried Chicken หรือ KFC กลายเป็นสัญลักษณ์เครื่องราง โดยมีการเล่าขานว่าฮันชินไทเกอร์แห่งโอซาก้าซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะแฟนเบสบอลที่หลงใหลในกีฬาเบสบอลมากที่สุดในญี่ปุ่นได้โยนรูปปั้นลงไปในแม่น้ำโดทงโบริในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หลังจากคว้าแชมป์เวิลด์ซีรีส์แต่เมื่อหลายปีที่ผ่านมาโชคลาภก็ได้หายไปในทันทีโดยแฟนๆเบสบอลต่างเชื่อกันว่าต้องเป็นคำสาปของผู้พันที่ว่าความสำเร็จจะกลับมาได้ก็ต่อเมื่อรูปปั้นดังกล่าวจะกลับคืนมา โดยรูปปั้นผู้พันนี้ได้ถูกพบในระหว่างงานก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้รับการช่วยเหลือจากการทำความสะอาดโดยพระสงฆ์ในญี่ปุ่น และหลังจากนั้นทีมเบสบอลของญี่ปุ่นก็ได้คว้าแชมป์เจแปนซีรีส์อีกครั้งหลังจากการรอคอยมานานกว่า สามสิบแปด ปี อย่างไรก็ตามทาง KFC ได้ออกมากล่าวว่ารูปปั้นดังกล่าวชำรุดทรุดโทรมเกินกว่าจะดูแลรักษาและจะต้องถูกกำจัดทิ้งแต่ก็ไม่ละทิ้งตามความเชื่อของคนญี่ปุ่นโดยจะมีการทำพิธีกรรมแสดงความขอบคุณที่จะจัดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งโดยจะมีทาคายุกิฮันจิประธานบริษัท KFC ประเทศญี่ปุ่นเข้าร่วมพร้อมด้วยการเสิร์ฟสาเกญี่ปุ่นกับไก่ทอดอันเป็นเอกลักษณ์ของเครือร้านแห่งนี้อีกด้วย